อ้าวสวัสดีครับ มาคลิปที่เท่าไหร่วะอยู่ที่ห้าของวันที่
โอ้ห้าแล้วใช่
ยี่สิบหกวันจันทร์ที่ยี่สิบหกนะครับ เพราะว่าต้องอัดเยอะเพราะมีของออกเยอะพอสมควรเป็นบัดดี้ไฟล้วนๆเลยวันจันทร์ที่ยี่สิบหกธันวาคมปีหกห้านะครับ
อุ้ยต้องต้องคลิปที่เจ็ดแล้วหรือเปล่า
หืม
เพราะว่า
อืมอะไรมึง
ทำชุดละสองคลิปไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มีมีอ๋อมีแตกตั้น
อะไรของมึง
ผมจะเป็นนับแตกตั้นไปสอง
ระเบิด หนึ่งสองหืมกูลงงงคลิปที่ห้า
ผมงงเหมือนกันคลิปที่ห้าใช่ใช่
อ่ะ คลิปที่ห้านะครับวันนี้มีอะไรออกบ้างวันจันทร์เนี่ยคือชิน พี ที ศูนย์ห้าขีดหนึ่งชิน พี ที ศูนย์ห้าขีดสองกล่องละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทรีวิวไปเรียบร้อยแล้วไปดูในช่องพี่แล้วก็เดี๋ยวอาจจะไว้ท้ายคลิปเนี่ยต่อๆกันไปแล้วก็วันนี้จะมารีวิวและระเบิดตั้นแล้วด้วยนะหมดแล้วนะ
ครับ ครับ
วันนี้จะ มีออกอีกสองตัวคือ t-td ศูนย์สาม เป็นแรคนาร็อคนะครับ
ครับผม
และ t-td ศูนย์สี่ เรียงแรคนาร็อคเล่นด้วยกันวันนี้จะมารีวิวตัวนี้ว่ามีอะไรบ้าง
อ่า
ส่วน อันนี้กล่องละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแต่ถ้าเกิดอยาก เราหลังจากดูแล้วพิจารณาแล้วตัวนี้ต้องผสมครับผสมตัวนี้ลงไปนี้ อยาก full match นะ full match full แบบสุดตีนนะซื้อสี่กล่อง สี่กล่อง สองกล่องสองกล่องแล้วก็ไปหาหลังกล่องอาจจะสุ่มแล้วครบก็ได้นะอาจจะฟุกๆนะ
อ่าแต่ซื้ออย่างเงี้ยจะมีปัญหานะครับ
ยังไง
เพราะว่ามีแต่การ์ดดีทั้งนั้นเลยเลือกใช้ไม่ถูก
แปว แล้วก็ต้องใช้นี่ด้วยป่ะควิกคิวด้วยป่ะ
อ้าวใช้ไม่ได้
เฮ้ยไม่ใช่เว้ยคุณนั่นแบกการ์ดให้กูเมาขอโทษขอโทษไม่ได้เล่นมุกเนี่ยเมาจริงอะเดี๋ยวเรารีวิวนี่เลยว่ามีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเราเอาหลังกล่องมา เนี่ยหลังกล่องทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟังด้วยหลังกล่องเพราะว่าหลังกล่อง มีกี่แบบนะเจ็ดแบบ
เจ็ดแบบครับ
เจ็ดแบบเนี่ยหกแบบไม่มีในกล่องต้องไปหาซื้อหลังกล่องหรือสุ่มเอาแต่ว่าสุ่มเนี่ยมันให้สองใบว่ะ
อืม
ให้ฟอยกับไม่ฟอยก็สุ่มเหมือนกันอาจจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดู
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไป รีวิวเลย ลำไร ไม่ได้แล้วดึก มาเราเริ่มจากนี้เลยนะอย่างที่บอกนะครับ
ครับ
ขีดสามก่อน นี่เลย
ที่สาม
กล่องนี้นะครับนี่เลย
อืมฟอยสวยนะ
ที่ขีด ที ดี ศูนย์สาม ข้างหลังมีบอกว่ามีกี่ใบ
มีห้าสิบสองใบครับ เป็นชุดการ์ดพร้อมเล่น
นี่ห้าสิบสองใบซื้อจริงๆซื้อกล่องเดียวก็เล่นได้เลยนะ
ใช่ครับ
สัมผัสความน่ารักแรคนาร็อค ตึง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  เคยไปบ้าหมดล็อกอะหมดล็อก ตึงตึงตึงเดี๋ยวนี้ได้ข่าว
เดลเดลล่างมอครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาไปได้ข่าวว่าไปอยู่ที่พรกันแล้วเหรอ เอามา
อ่า ใบแรกก็
ใบแรกเลยเป็นฟอยนี่ดู
นักดาบคลาสหนึ่ง
นี่นักดาบคือ Swordman หรือ Swordman เรียกยังไงก็ได้นะ
อ่า ใช่ครับ การ์ดนี้สามารถเข้าสู่สนามด้วยความสามารถของคลาสเท่านั้น เดี๋ยวคลาสจะอยู่หลังๆเดี๋ยวเราค่อยอ่าน
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
ความสามารถแรก Magnum Break เมื่อการนี้โจมตีเลือกใช้หนึ่งอย่างจากสองอย่างนี้ อย่างแรกสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งหนึ่งหน่วย และเราได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย จากนั้นทำลาย character คู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบ character ก็คือ monster แต่ถ้าเป็นโคลาโบเขาใช้คำว่า character แทน monster
อ่าก็คือทำ monster นะทำไร
อ่าใช่ครับ สองเราสามารถ นำการ์ดจาก drop เนี่ยหนึ่งใบเข้าสู่ช่อง gauge จากนั้นใน turn นี้การ์ดนี้ได้รับ critical บวกหนึ่ง แล้วก็ความสามารถสุดท้าย Counter Active Sword Mastery เราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge และทิ้งมือหนึ่งใบ ถ้าหาก โอ้โห ตัวเล็กมากเลย ถ้าหากจ่ายจนจบ turn นี้ item ของเราทุกใบได้รับ power บวกหนึ่งหมื่น
อืม
และการโจมตีของการ์ดนี้ที่ไม่ใช่ Link Attack ไม่สามารถถูกยกเลิก และความเสียหายไม่สามารถถูกลดลง
เอา เอาถ้าตีเดียวๆนี่คือ โล่ยกเลิกนี่เสร็จเลย
อ่าใช่ครับ และ Sword Mastery ใช้ได้เพียงแค่ turn ละครั้ง แต่พอใช้แล้วจะมีผลทั้ง
มา
turn
อ๋อนี่
แล้วก็มี Triple Attack Penetrate
โอ้โห โอ้โห
Counter Attack
เอาเข้าไปมึงมีเคาน์เตอร์ด้วยเหรอตีมาแพ้ตายเลยดิ
อ่ะตีมาถ้าเกิดว่า
คู่ต่อสู้แพ้มัน
มันเป็น item ถูกไหม เขาตีใส่พลังชีวิตเราเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดว่าไอ้การ์ดใบเนี้ยมันยังอยู่อ่ะ ซึ่งมันไม่ถูกทำลายแล้วเพราะเขาตีพลังชีวิตเราถูกไหม
อืม
เราได้เคาน์เตอร์เลย
อ่า ได้มากี่ใบดูสิ
อ่าให้มา
หนึ่ง สองสามสี่ห้าใบเพื่อเป็น buddy นะครับ
ใช่ครับ
นี่เราจะซื้อกล่องเดียวบอกแล้วเล่นได้เลย
เก่งเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเรียงให้ดูแล้วกันตอนนี้เรายังไม่เรียงคือเราจะทุกวันนี้พี่จะรีรีวิวแบบใหม่นะครับ อ่าเนี่ยครับพี่จะรีวิวแบบแบบนี้คือมีคนเสนอมาพี่ก็เออก็โอเคนะพี่ยูบอกให้ทำแบบนี้เราลองดูคือพี่จะให้ดูอ่ะทีละทีละตัวสองตัวเงี้ยให้ดูชัดๆเนี่ยแล้วก็ไปเรียงสุดท้ายจบพอท้ายคลิปเนี่ยก็จะมีเรียงครบเลยเราก็จะมาดูว่าอ๋อ เมื่อตอนนี้เราจำได้แต่อีกห้าเดือนหกเดือนสองปีข้างหน้าเราจะหาตัวนี้เฮ้ยมันอยู่ขีดหนึ่งขีดสองวะเราแค่แค่เปิดดูท้ายคลิปพี่โอเค
ครับผม
อ่าเจ๋งไปเลย
ต่อไปพ่อค้าค้าหนึ่งแต่เป็นตัวผู้หญิงนะ ชื่อพ่อค้า
เฮ้ย
Merchant Merchant
อะไรวะ
การ์ดนี้สามารถเข้าสู่สนามด้วยผลของคาร์ดเท่านั้น ความสามารถแรก Overcharge เมื่อคู่แข่งจั่วการ์ดจากความสามารถการ์ด คู่แข่งสามารถจ่าย gauge ตามจำนวนการ์ดที่จั่ว จากนั้นหากคู่แข่งเลือกไม่จ่าย gauge ด้วยความสามารถนี้ เราสามารถจั่วการ์ดตามจำนวน จากผล เราสามารถจั่วการ์ดตามจำนวนจากผลของความสามารถนั้นเขาเขียนแปลกๆนะ
อืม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  อืม
สามารถใช้ Overcharge ได้เพียงแค่หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn
เป็นภาษาพูดไหม
อ่า
ยังไงอ่านแล้วเข้าใจดิ
อันนี้เหมือนผม เหมือนผมเห็น ผมไม่มั่นใจว่าผมจำผิดหรือเปล่า แต่รู้สึกความสามารถมันเปลี่ยนไปจากตอนที่เขา spoil มา
อ๋อเหรอ
อืม
เราอ่านแล้วเป็นไงดูดิ
อันนี้บอกคู่แข่งจั่วการ์ดจากความสามารถการ์ด คู่แข่งจะต้องจ่าย gauge ตามจำนวนการ์ดที่จั่วเข้ามา
อ๋อ สมมติว่าผู้จั่วสองใบ
อ่า จะต้องจ่ายสอง gauge ถ้าเกิดไม่จ่ายเนี่ย
จ่ายสองเกต
เราจะจั่วการ์ดสองใบ
อ๋อจั่วด้วยกัน
อ่า ใช่ครับ แต่ว่าอันนี้ คุ้นๆว่ามันเหมือนไม่ใช่ตอน spoil มา
ไม่เป็นไรไม่เอาปอยแล้วเอาของจริงดิ
อ่า อันเนี้ยใช่ ถ้าเกิดตามนี้กันเลยนะ
อืม
ก็คืออย่างที่อธิบายไป
หมดแล้วอ่ะ
ใช่ครับ อ่า ความสามารถที่สอง Counter Card Revolution เราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge และทิ้งมือหนึ่งใบ หากจ่ายทำลายการ์ดไม่เกินสองใบบนสนาม เราก็ความสามารถนี้ใช้ได้ turn ละครั้ง แล้วก็มี double attack อ่ะจบแล้วครับ
เดี๋ยวพี่ว่าเดี๋ยวนะให้กี่ใบสองสองใบ
สองใบ
เฮ้ยพี่ว่าบอกความสามารถคาร์ดเลยดีกว่า บอกเลยดีกว่า
คาร์ด
ที่ลงมาด้วยคาร์ดเท่านั้น character
อ๋ออ่าได้ได้บอกได้เลย
character พูดผิดอ่ะว่ามาเลยฮิว
อ่าความสามารถของคาร์ดนะครับจะเป็น
เอามา
item
ที่บอกว่าตัวนี้บอกว่าไง
ลงมาจากผลของคาร์ดเท่านั้น
ลงลงจากผลของคาร์ดทำยังไงถึงจะได้คาร์ดว่ามา
ต้องมีอันดับแรกต้องมีโนวิดคือใบนี้
โนวิด
อ่าต้องมีโนวิดผู้เล่นมือใหม่
อยู่ในไหน
มันจะเป็น item
อันนี้คือคือมันชื่อผู้เล่นมือใหม่นะ
อ่าครับมันมันจะเป็น
มันต้องอยู่ที่ไหน
item เราต้องสวมใส่มันในช่อง item
ใส่ในช่อง item โป้งอ่ะ
อ่าจ่ายหนึ่ง gauge เป็น equip cost จ่ายก่อน
อันนี้ ใส่ตรงกลางนะ item ปุ๊บ
ความสามารถแรก active เปลี่ยนคาร์ด
อ่ะเดี๋ยวดูก่อนอ่ะ active ว่าไง
นำการ์ด character ที่เป็นเผ่าคาร์ดอ่าที่ character เขาจะมีเป็นเผ่าอ่า
เอามาเอามาให้ดู
อย่างนี้ก็จะเป็นอันนี้
ชี้ชี้ชี้
มีเผ่าบอกอยู่ว่าเป็นพ่อค้ากับคาร์ดอ่าตรงช่องนี้
อ่ะชี้ใหม่ดิ
อ่าตรงนี้นะครับตรงนี้
นี่พ่อค้าค้านะ
อ่า นำ character ที่เป็นคาร์ดจากบนมือหนึ่งใบ
โอ้ยขอโทษขอโทษ
นำมาวางไว้บนการ์ดนี้ การ์ดที่วางทับจะถือว่าเป็น item จนกว่าจะออกจากเกมอ่าออกจากสนามผมพูดผิด
เป็น item ใช่ไหม
อ่าเป็น item แล้วก็การ์ดเนี้ยบนสนามและ item ที่มีการ์ดนี้อยู่ใน soul จะไม่ถูกทำลายไม่ออกจากสนามด้วยการ์ดคู่แข่งและความสามารถไม่ถูกยกเลิกหากการ์ดนี้อยู่ใน soul ของ item การ์ดนี้จะไม่สามารถถูกถอดออกจาก soul
โอ้ยล็อกเลย
อ่าความสามารถที่ความสามารถสุดท้าย
หยิบลง drop ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ห้ามทุกอย่างเลยใช่ป่ะ
ห้ามทุกอย่างห้ามออกจากสนามใช้คำว่าห้ามออกจากสนามเลย
ห้ามเลยดีกว่า
จ่ายเป็น cost เอาออกจากยังไงก็ไม่ได้เลย
อ่าว่าแล้วไงต่อ
ความสามารถสุดท้ายเมื่อ item ที่มีการ์ดนี้อยู่ใน soul โจมตีจั่วการ์ดไม่เกินหนึ่งใบหากจั่วนำการ์ดหนึ่งใบไปไว้ใต้กล่องการ์ด
อันนี้ให้มากี่ใบ
อันนี้ให้มา ในเนี้ยให้มาแค่สี่ใบสี่ใบ
ให้แค่สี่ใบก็พอแล้วฮิว อันนี้ อย่างเช่นอ่าเราสวมใส่ item อ่าเราจะแปลงร่างยังไง
อ่ะ แปลงร่างปุ๊บ
อะไรอยู่บนมืออ่ะสมมติสมมติ
เราต้องมีคาร์ดอ่ะสมมติมีนักดาบ
อ่ะสมมติมีนักดาบอยู่ในมือ
ใช้ความสามารถเปลี่ยนคาร์ดปุ๊บเอาลง
turn เราใช่ไหม
turn เราเท่านั้น
turn เรา phase ไหน
เอาลง
phase ไหนเดี๋ยวเพิ่งดิ
main phase เพราะเป็นความสามารถ
main phase
active
อ่ะมา
ปุ๊บก็เอามาโปะได้เลย
โปะเลย
โปะเลย
คือ คือสวมปั๊บ โปะปุ๊บ ใช่ไหม
ใช่ครับ
สวมเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่มาเมื่อนั้นแต่ว่าคลาสต่างๆต้องอยู่ในมือนะ
ถูกต้องครับ
คลาสก็คืออาชีพต่างๆเนี่ยอาชีพพ่อค้านักดาบเราเลือกได้ครั้งเดียวใช่ไหม ในเกมอะ
ไม่ไม่ในในหนึ่งเกมเนี่ยถ้าถ้าเราอยากเปลี่ยนคลาสใช่ไหม
อ่ะเราเดี๋ยวดิพูดผิดพูดผิด เราจะอยู่อย่างนี้กันตลอด
ใช่
สมมติถ้าเราอยากอุ้ย ไอ้นี่ความสามารถไม่ตรงกับคู่ต่อสู้เราอยากได้พ่อค้าเว้ย
อ่า
ทำไง
ไล่ไล่โนวิดอ่าผู้เล่นมือใหม่มาทับใบเดิมแล้วใบเดิมจะหลุดลง
ไม่
drop ไป
อ่าหลุดลง drop ลงหมดเลยป่ะ
หมดเลย
หมดเลย ไหนบอกห้ามออกจากสนามไง
อันนี้ <laughs> กดเกม
<laughs> อ่านี่กูตัวกูสั่งได้คนอื่นห้ามสั่งกู
แล้วถ้าอยากเป็น
แล้วก็อะไรอยู่บนมือ
ต้องมีคลาสที่เราต้องการอยู่บนมือ
อยู่บนมือนะ
อ่า แล้วก็ลงมาทับได้เลย
นี่อย่างนี้เลยง่ายๆคือพูดง่ายๆอ่ะ ไล่มาก็เรียกมาบนมือเลยจบ
อ่าถ้ามันอยู่บนมือก็ได้มาเลย
นบจบเลยพอดี
ครับ
ง่ายๆนะ
ครับ
มันมันไม่ไม่ไม่ยากอย่างที่คิดเดี๋ยว เดี๋ยวว่าน้องๆใหม่ๆโอ้ยคัดเคิร์เลยวะกูไม่ฟังละ
จะคล้ายๆกับเทพไฟฟ้า คล้ายๆกันเลย เทพไฟฟ้านี่คือเป็นกระดิ่งใช่ไหมเอาเข้ามา
อืม อ่า เอากระดิ่งมาแล้วก็นำพามา
อ่า
ต่อไปเป็นอะไรดี
ต่อไปเป็นหัวขโมยคาร์ดหนึ่ง
โอ้นี่คือโจรนะ
อ่า thief thief การ์ดนี้สามารถเข้าสู่สนามด้วยผลของคาร์ดเท่านั้น
ครับ
ความสามารถแรก Hiding การ์ดใบนี้สามารถโจมตีคู่แข่งได้แม้ว่าจะมี monster อยู่ช่องกลางของคู่แข่งก็ตาม ความสามารถที่สอง Counter Active Steal เลือกหนึ่งอย่างจากสองอย่างต่อไปนี้ ความสามารถนี้ใช้ได้แค่ turn ละครั้งหนึ่งทิ้ง gauge คู่แข่งหนึ่งใบนำการ์ดจาก drop ไม่เกินหนึ่งใบเข้าสู่ช่อง gauge เราสองคู่แข่งสับ สับการ์ดบนมือ จากนั้นเราเลือกการ์ดจากมือคู่แข่งหนึ่งใบนำกลับใต้กองการ์ดแล้วเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็มีความสามารถที่เป็นในแท็ก
อืม triple
อ่าก็คือ
นี่ก็หนึ่งในให้มาสองใบ
ครับ
นี่ก็หนึ่งในคลาสนะจะบอกแล้วต้องเอาโนวิดคือผู้เริ่ม ผู้เริ่มต้นใหม่มานะ
ต่อไป
ให้สองใบต่อไปเป็นไร
กระเบน
เฮ้ยกระหังหรือกระเบน
บอกกระเบน
เอ้ย นี่มันกระหังนะเว้ยกูจำได้เล่นแล็กอยู่เนี่ย
จ่ายหนึ่ง gauge เมื่อการนี้เข้าสู่สนาม เราจะรับพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนำ item ไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ด
เห็น
หรือ drop ของเราขึ้นมือ ถ้าดูจากกองสับกองการ์ด ก็คือเอาคาร์ดนั่นแหละขึ้นมือ เอาผู้เล่นมือใหม่ขึ้นมือ คู่แข่งไม่
นี่ตัวตัวคุยตัวคุย
อ่า แล้วก็ทางที่สองคู่แข่งไม่สามารถ call character จากช่อง drop ได้ แล้วก็มีความสามารถ move
character ช่อง drop คือ
อ่า คือไม่สามารถ call monster จากช่อง drop ได้
character อย่าลืมนะ character คือ
monster
monster นะครับอย่างงนะ เอาให้กระหังเก่งเหมือนกันไว้สี่ใบ
อันนี้ก็ต้องใส่สี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่กระหังกระเบนกระเบน
กระเบนกระเบน
อ่าสี่ใบ
อันนี้เอารูปมาจากการ์ดนะเนี่ยใช่ไหมเอารูป
ไม่รู้อ่ะพี่จำไม่ได้ว่ะ
น่าจะใช่ เอารูปมาจากการ์ดใช่ไหม
เอามาจากการ์ดเลยนะครับ
อ่าการ์ดนี่แหละ
อ่าต่อไป
อาเกฟ
โอ้ตัวนี้อยู่ในอยู่ในไหนวะ อ่า
ลาเชล
ไม่มันอยู่ในไหนนะ ใน dungeon อะไรวะพีระมิดเดี๋ยวนะ
ลา ลาเชลไอตัวนี้อยู่ลาเชลแซงทูรี่อยู่
อ๋อใช่เหรอพี่ไปการ์ดไปเจอการ์ดไหมเหรอ
ตัวนี้
จำไม่ได้ว่ะเอามา
จ่ายสอง gauge จากนั้นนำการ์ดหนึ่งใบจาก drop สู่ soul การ์ดนี้ เมื่อการ์ดของคู่แข่งโจมตี
คล้าย
หากเราสวมใส่ item อยู่ เปลี่ยนเป้าหมายการโจมตี นั้นมาอย่างการ์ดนี้ ความสามารถที่สอง Counter Active จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย ถ้าจ่ายการ์ดนี้จะรับ critical บวกหนึ่งและ penetrate จนจบ turn เราใช้ความสามารถนี้ได้ turn ละครั้ง มีความสามารถ
ไอ้
soulguard แล้วก็ counter attack
ไอ้นี่มัน อยู่ในพีระมิดไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัวกัน
เอาคนละตัวพี่จำผิดเหรอหาให้มากี่ใบ สามใบเลย
ไป
ไม่ต่อไป
ต่อไปเวสเปอร์ call cost จ่ายหนึ่ง gauge จากนั้นนำการ์ดหนึ่งใบใน drop เข้าสู่ soul การ์ดนี้ ความสามารถแรกในระหว่างการต่อสู้ที่การ์ดนี้โจมตีโดยไม่ใช่การ link attack ถ้าบนสนามเรามี item ที่มี soul อยู่ คู่แข่งไม่สามารถใช้เคาน์เตอร์ได้
อ่า
ความสามารถที่สองเคาน์เตอร์ สามารถจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย ถ้าหากจ่าย rest การ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่ง เราสามารถใช้ความสามารถนี้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn แล้วก็มี double attack กับ soulguard
ให้มา
ไอตัวนี้เป็นบอส เอ็ม วี พี ด้วยมั้ย
สามใบตัวเนี้ยเหรอ
ใช่
ทำไมต้องมีบอส เอ็ม วี พี บอสไม่ เอ็ม วี พี ด้วยอ่ะคืออะไร กูเล่นเล็กมากูไม่เห็นเรียกแบบนั้นเลยบอสก็บอส mini boss ก็ mini boss ไม่ใช่เหรอ มันมีบอสไม่
นะมันจะ
เอ็ม วี พี ด้วยเหรอ
mini boss คือไม่ เอ็ม วี พี ไง
ก็มึงเรียกบอส เอ็ม วี พี งง
งงเหมือนกัน
บอสก็คือบอส
ไอพวก พวก เอ็ม วี พี เวลาตีตีชนะเนี่ยมันจะมีเอ็ม
เอ็ม วี พีเด้ง
วี พีได้
เขาก็เรียกบอสเขาไม่เรียกบอส เอ็ม วี พี หรอก
เออเหรอ
ส่วนพวกไม่มีก็เรียกมินิบอสไง
เรียกอะไรยาวๆเออ เมาแล้วกูเล่นแล็กมายี่สิบปีแล้วกูเกิดไม่ทันทุยอะไรกันแน่
ต่อ ต่อไป
เรียกกันเหมือนกันซะงั้น
Deleter เฮ้ย delete ใครมาเนี่ยเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
คนละคนละ
call cost จ่ายหนึ่ง gauge จากนั้นนำการ์ดหนึ่งใบใน drop เข้าสู่ soul การ์ดนี้ ความสามารถแรก ถ้าการ์ดนี้อยู่ในช่องซ้าย การ์ดทุกใบในสนามของเราได้รับ power บวกหนึ่งหมื่น ความสามารถที่สองถ้าการ์ดนี้อยู่ในช่องขวา การ์ดทุกใบในสนามของเราได้รับ defense บวกหนึ่งหมื่น
อันนี้เลือกเอาดิ
แล้วก็มีความสามารถ move กับ soulguard
ไหมนี่
turn ตีเราก็ move ไปทางซ้ายบวกพลัง
เดี๋ยวมังกรนี่ สมัยเล่นแรกๆนี่เก่งเหมือนกันวิสาไปเก็บแม่ง defense เวทมนต์แม่งโคตรเยอะอะ เอาไอ้บอลใช่แล้วเขาเรียกบอส เอ็ม วี พี ถูกแล้วพี่ขอโทษ
อ่ะโอเค
แต่ว่าพี่เรียกบอสเฉยๆ พี่ส่วนตัวพี่เรียกบอสเฉยๆอ่ะสี่ใบมา
ครับ
เกต
นี่อยู่ในดันแมกมา
เกตไซส์หนึ่ง
ต่อไปแบ็กโซจิน
ต่อไปไซส์ศูนย์
นี่ก็บอสเหมือนกัน
เมื่อการนี้ถูกทิ้งลง drop จากมือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบอส เอ็ม วี พี
ครับใช่
อ้าวคราวนี้มึงไม่เสือกเรียก เอ็ม วี พี อะไรของมึงอ่าต่อไป
เมื่อการนี้ถูกทิ้งลง
ย่อย่อ
drop จากมือนำการ์ดบริสุทธิ์จากกองเราเข้าสู่ช่อง gauge จากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบความสามารถที่สองเคาน์เตอร์ สามารถนำการ์ดนี้จากบนมือเข้าสู่ช่อง gauge ได้เลย
สั้นๆนี่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เล่นมาเราจะต้องมีโนวิดก่อนนะครับ
ให้มาสองใบ ครับ ให้มาสองใบ
ไอตัวชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะอะไรผู้เริ่มเล่นอะไรใหม่นะ
ผู้ผู้เล่นใหม่
ผู้เล่นใหม่ก็คือโนวิดอะถ้าใครเล่นแล้วก็จะเข้าใจ
โอ้ นี่ไง ให้มาใบเดียว
นี่ไงเราต้องซื้อสี่กล่องเพราะไอ้นี่แหละ
หนังสือโบราณ โอ ซี เอ ความสามารถแรกหนอนหนังสือ ทิ้งการ์ดนี้จากมือ หาก
โอ้ยโย
หากทำดูการ์ดใบบริสุทธิ์จากกองการ์ดหกใบ นำ character ที่เป็น อาร์ โอ การ์ดหรือคาร์ดไม่เกินสองใบขึ้นมือและ
นี่
นำการ์ดที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กอง สามารถใช้หนอนหนังสือเนี่ยได้ turn ละครั้ง
ใช้อย่างละใบได้ไหม อาร์ โอ กับ
อ่า
คาร์ดอย่างละอันได้ไหม
ได้ได้ครับ ไม่เกินสองใบก็คือ
ไอ้โหนี่ตัวหาเลยเนี่ย
อาร์โอการ์ดสองใบคาร์ดสองใบหรือว่าอย่างละใบก็ได้
โอ้ยโอ้ยต้องใส่สี่ใบแล้วเนี่ย
เรามาสุ่มการ์ดเล่นกันดีกว่า
เฮ้ยโอ้มันให้มาใบเดียวโหดร้ายว่ะ
ต้องใส่ต้องซื้อสี่กล่องว่าเอาใบนี้แหละ
สี่กล่องเพราะใบนี้เนี่ย
อ่ะโนวิด
ไอ้มิสเตอร์เพย์มันซื้อไปแล้วสี่กล่อง
โนวิดก็ต้อง
ไม่ต้องคุยเลยต้องสี่มีกี่ใบวะ
พูดไปแล้ว สี่ใบ สี่ใบ
อ่าก็คือลงมาปุ๊บ สมใส่เทพปุ๊บก็เรียกคาร์ดบนมือมาเสริม สี่ใบบวกไปแล้ว เอาบอกหน่อยบอกหน่อยไหม ก็คือเป็น item ภาษาพูดเลยฮิว
อ่า ก็คือ
สวมใส่ item ปุ๊บ
สวมใส่ปุ๊บเอาการ์ดค้าจากมือเนี่ยเข้ามา
อืมการค้าเช่นเนี่ย
ทับมัน อ่าพวก
นักดาบอะไรปุ้ยปุยโจรอะไรเงี้ย
ประมาณนั้นแล้วตัวมันก็จะไม่ถูกส่งลง drop ไม่ถูกอะไรทั้งนั้นอ่ะเอาออกไม่ได้แล้วอ่ะตอนเนี้ย
ไม่ถูกแล้วที่ต้องอยู่ในสนามเราออกเองได้อย่างเดียวถ้าจะเปลี่ยนคือไล่โนวิดลงไปทับ
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็ส่งคาร์ดใหม่มาเฮ้ยเราไล่โนวิดแล้วเราไม่มีคาร์ดได้ไหม
ไล่ได้ไล่เฉยได้
แล้วตาต่อไป
ค่อยๆลงมาก็ได้
คอยลงมาเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมโอเค
ใช่ครับใช่
ถ้ายังเป็นโนวิดอยู่และยังไม่ไล่คาร์ดนะเราไล่อีกเมื่อไหร่ก็ได้เราจะเลือกคาร์ดตอนไหนก็ได้อ่ะมา
อ่าใช่ครับใช่ ชงอี cast cost จ่ายหนึ่ง gauge จั่วการ์ดสองใบจากนั้นหากสวมใส่ item card ที่มี soul อยู่เราได้รับพลังชีวิตเพิ่มสองหน่วยและจั่วการ์ดหนึ่งใบความสามารถของชงอีเนี่ยใช้ได้แค่ turn ละครั้ง
แต่ละครั้งนะใส่กี่ใบให้มากี่ใบ
เป็นอีเวนต์
เอาใบเดียว
อีเวนต์ก็คือเวทมนต์นั่นแหละ ต่อไป
ต่อไป
เนียรีอิ
ตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อหนอนม่วงนี่โคตรเก่งเลย บอกเลเวลน้อยๆไปเก็บตาย
นี่แอบมีนี่ด้วยนะแอบมี
ไหน
มีมีนกด้วยไอ้โจโกโบะชื่ออะไรนะโจโกโบะ
ไหนวะโจโกโบ
โซนิกโซนิกโบไอ้ไอ้นกเนี่ย
ไม่ใช่มึงเมาแล้ว
ไอ้นะ ไม่ใช่อะไนคียูอะ
อ๋อไหนขี่ใช่ไหม อ่ะ
นึกชื่อไม่ออกชื่ออะไรนะ
ปิโกปิโก
เบโกเบโกเออ
โจโกโบงงเลยเอามา
นี่โจโกโบ
อืม final แล้วมึงโจโกโบเนี่ยโจโกโบ
รายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งเท่านั้นเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีเราได้รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยนำการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดคุณเข้าสู่ช่อง gauge จากนั้นหาก สวมใส่ item อยู่จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ให้มากี่ใบ one two basic ประมาณสองใบ
สองใบ
ต่อไป
ต่อไป Explosion
เฮ้ยนี่วันไอ้ค้างเขาไฟ
นี่ก็โหดเอามา
นำการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge เราจะได้พลังชีวิตหนึ่งหน่วยและจั่วการ์ดหนึ่งใบใช้การ์ดใบนี้ได้ turn ละใบ
เห็นแล้วนึกถึงสมัยเล่นเลยว่ะ เล่นแล็กสมัยก่อนเนี่ยโอ้โห นี่อยู่ลาวาเนี่ยอยู่แมกมาเนี่ย
ค้างเขาไฟ
เอาต่อไป
เมืองมอร็อก
นี่ที่บอกเนี่ยตรึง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 
ไม่มีพอนเทล่า
เฮ้ยมีการ์ดเมืองกันด้วย
ความสามารถคาร์ดเอาเป็นเป็นเป็นการ์ดเวทเซตนะความสามารถคาร์ดและเอาการ์ดทุกใบบนสนามของเราไม่ถูกยกเลิกด้วยผลของการ์ดคู่แข่ง
อ่า มาเลย
ความสามารถต่อมาเมื่อคาร์ดหรือ อาร์ โอ การ์ดของเราเข้าสู่สนามเราได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย
อ้าว
และจั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอ้
เราสามารถใช้ความสามารถนี้ได้เพียงแค่หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn แล้วก็เราเซตมอลล็อกเนี่ยได้แค่ใบเดียวเมืองมอลล็อกมีได้แค่เมืองเดียว
นี่นะครับโมล็อกให้มากี่ใบ
เหมือนวางฟิลในยูกิเลย
สองสาม ให้มาสามใบครับ
รอชุดหน้าถ้ามีก็พอนเทล่ามาแล้ว
จะได้ออกอีกว่าเนี่ยเก่งซะขนาดออกมาซะเก่งขนาดนี้
ต่อไปเลดคุกกี้
ไอ้คุกกี้
รายการนี้ได้ใน turn คู่แข่ง จ่ายหนึ่ง gauge counter เลือกการ์ดไม่เกินสองใบบนสนามคู่แข่งจนจบ turn นี้การ์ดที่เลือกลบสาม critical และการ์ดถ้าใน drop เรามี Green Cookie อยู่เราจะได้รับพลังชีวิตอีกสองหน่วย
อ่าให้กี่ใบต่อไปไปกินคุกกี้แน่นอน
สี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ใบครับมาแล้วกินคุกกี้
นี่อยู่อยู่เมืองของเล่นใช่ไหม
นี่ของเล่น อยู่เมืองของเล่นเหนือ อยู่เหนือน้ำแข็งไปนิดนึง
ต่อไป Green Cookie จ่ายสอง gauge เป็น cash cost counter stand การ์ดทุกใบในสนามของเรา และการ์ดเหล่านั้นสามารถโจมตีได้ใน
เฮ้ย
Final Phase
โห
หากใน drop เรามี Red Cookie สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งสองหน่วย เราได้ Green Cookie เนี่ยได้แค่เทื่อละครั้ง
ก่อนแล้วแดกก่อนแล้วสองหน่วยฮะ
อ่าใช่
โอ้หลายว่ะเฮ้ย หลายเว้ยใช้ได้เว้ยแต่ถึงเวลาไม่รู้จะใช้ป่ะนะพี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันต้องลองดู เอ๊ะรู้สึกว่าเราจะเรียง สี่ใบ ถอยหลังมาหน่อยแล้วกัน อ่ะต่อไป
ต่อไป
ไม้ตาย
กู Under Night
บอส เอ็ม วี พี อีกตัวครับ
อ่า ร่ายการนี้ได้เมื่อเรามี item card พลังชีวิตคู่แข่งมีห้าหน่วยหรือต่ำกว่า และเราโจมตีสองครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้ จ่ายสาม gauge สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งห้าหน่วย การนี้ไม่สามารถถูกยกเลิก ความเสียหายไม่สามารถถูกลดลง และถ้าพลังชีวิตคู่แข่งกลายเป็นศูนย์ด้วยผลของการนี้ พลังชีวิตของคู่แข่งจะไม่ถูกเปลี่ยนแปลงด้วยผลของการ์ดคู่แข่ง
อ่ะตายแน่นอน
ตายแน่นอนโดนไปตายแน่นอน
Spirit of Fire
อ่า ให้มาสองใบ
เฮ้ยให้มาสามใบเว้ย
เหมือนเหมือนเหมือน Spirit of Fire ในชาแมน
เอาให้สามใบครับ ต่อไปมีอะไรไหม
อ่า ต่อไปเป็นแฟกครับ
เอาแฟกสวยงามไหมดูสิ
แฟกเนี่ยใช้ร่วมกับโคนันได้ด้วยนะ เอาแฟกโคนันมาเล่นก็ได้นะ
อืม
เอาหรือเอาอันเนี้ยไปใส่โคนันก็ได้
เพราะมันเป็นโคลาโบใช่ไหม
ใช่ครับ
แฟกโคลาโบอ่ะสวยงาม ครบถ้วนกระบวนความสำหรับ ที่ที่ดีศูนย์สามขีดเอ้ย
เอ้ย
ไม่มีขีดเว้ย
ไม่มีขีด
ที่ที่ดีศูนย์สามแรคนาร็อคพร้อมเล่น กล่องละร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ คลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปพี่นี่เลยครับ Shopee หรือ Lazada พี่ก็ลงไว้แล้วเนี่ย เข้าไป search คำเนี้ย T ขีด ที ดี ศูนย์สาม จบข่าว เดี๋ยวต่อไปจะเป็น T ขีด ที ดี ศูนย์สี่ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอธิบายอีกทีนึงเผื่อใครดูต้นคลิปอะฮิวเราบอกเราจะอธิบายท้ายคลิปอะไอโนวิดอะ
โน
อธิบายทีอ๋อซื้อหนึ่งกล่องเนี่ยอุ้ยโยโทษที
อธิบาย อธิบายในคลิปไปแล้วไงโนวิด
ไม่เอาเดี๋ยวท้ายคลิปอีก
อ๋อท้ายคลิปนี้นะอ่ะแล้วบอกเดี๋ยวจะอ่านด้วย
นี่นี่นี่เราจะอ่านตัวนี้ตัวนี้ที่สุ่มหลังกล่องนะครับ นี่สุ่มหลังกล่องฮิวมา เราตัวมีฟอยล์กับไม่ฟอยล์ด้วย
อ่าอันนี้อันนี้เฉพาะของศูนย์สามนะครับ
อันนี้ศูนย์สามย่าศูนย์ศูนย์สี่อ่ะศูนย์สามอยู่กับศูนย์สามแล้วกัน อ่าตัวนี้
โอเค
นี้ไม่มีในกล่องนะบอกไว้ก่อนต้องสุ่ม
คาทู ครับผม คาทูรานักบอกว่า call การนี้ได้เมื่อบนสนามเรามี character หรือ item อยู่ เคาน์เตอร์ในระหว่างการโจมตี turn คู่แข่ง call การนี้จากมือและเปลี่ยนเป้าหมายการโจมตีนั้นมายังการ์ดนี้
ย้ายเป้า
และเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายใน turn คู่แข่งเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ
นี่ ย้ายเป้าเสร็จจั่วเลย
ครับ
แล้วก็อีกมาฟอยมา
อ่าต่อไปคาเดส เราสามารถ call คาเดสได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เมื่อการนี้เข้าสู่สนามดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดนำหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือลง drop แต่ ถ้าเรามี item card ที่มี soul อยู่นำการ์ดเหล่านั้นเข้าสู่ช่อง gauge แทน แล้วก็มี
นี่
penetrate
โอ้ย ไม่เลย เป็นฟอย แบบที่สาม
อ่าต่อไปกอล์ฟฟินิช รายการนี้ได้เมื่อบนสนามเรามี item ที่มี soul อยู่ cast cost จ่ายหนึ่ง gauge counter เลือกหนึ่งอย่างจากสามอย่างต่อไปนี้ ไล่กอล์ฟฟินิชได้แค่ turn ละครั้งความสามารถแรก rest การ์ดไม่เกินสองใบบนสนามคู่แข่งสอง stand การ์ดไม่เกินสองใบบนสนามเราสาม นำการ์ดไม่เกินสองใบบนสนามคู่แข่งกลับขึ้นมือ
นี่สามแบบแบบที่สี่ แบบสี่จะเป็นโนวิดใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ไอ้ผู้เริ่มเล่นผู้เริ่มต้นเนี่ยไปไหนวะ ไหนวะนี่นี่ใบนี้
อ่านี่
แค่เปลี่ยน art อ่าเหมือนเดิม หลังกล่องทีแรกพี่จะบอกว่าขีดสามอ่ะศูนย์สามจะบอกหลังกล่องทั้งสามทั้งสี่เปลี่ยนใจแล้วพี่บอกเฉพาะศูนย์สามแล้วกันกล่องใครกล่องมันเดี๋ยวท่านจะได้ไม่สับสน แล้วก็ การสุ่มซื้อหนึ่งกล่องนะครับ ไปไหนแล้ววะนี่ จะได้ฟอยล์เหล่านี้สุ่มหนึ่งใบ และ สุ่ม ไปเอามาอย่างละใบดิ เอามาอย่างละใบฮิว เอาอยู่นี่เหรอ
อยู่มือพุ่งมาเลย
ซื้อมาใหม่เอา แล้วก็จะได้สุ่มแบบไม่ฟอยล์อีกอย่างละใบอย่างที่พี่พี่ระเบิดตั้นให้ดูแล้วแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะออกเป็นคู่อย่างนี้นะ ไม่ใช่นะบางทีก็ออกเป็นคู่บางทีก็เดี่ยวก็คือสุ่มอะบอกแล้วสุ่ม เอาละ คิวเรามาอธิบายเรื่องนี้อีกทีดิ
คาร์ด
คาร์ดมา ทับเลย อ้าวสมมติว่ามีตัวอะไรอยู่วางเลย วางแบบของจริงเลย
อ่ะมันช่อง item
วางเลยหยิบหยิบขึ้นมาวางเลยเนี่ยอ่ะ
ต้องมีอะไรอ่ะ
ทั้ง buddy ทั้งอะไรหยิบมาวางเลยมาที่ต่างที่ต่างมา
อ่านี่ flag อ่า buddy ก็เอาเป็น knight แล้วกันนะ
วางง่ายๆไป
อ่ะนี่
วางอะไรอีก
อันนี้ก็พอแล้วโชว์
อ่ะอ่านี่ flag
อันนี้อันนี้ flag อันนี้ช่อง buddy buddy อยู่ช่องนี้
อันนี้ buddy นี่วางตามนี่เลยนี่
อ่า
เพย์แบบมาตรฐาน
สมมติเราถือ card อยู่บนมือ
อ่าเราถืออันนี้สองใบบนมือสมมติสมมติเราถือนี่สองใบอันนี้การ์ดบนมืออ่ะพี่ถือ จึ๊บทำไงต่อฮิว
จ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็เอาเนี้ยไปลงช่อง item
ไงกูบอกให้เหมือนเห็นไหมอันนี้ gauge นี่ gauge นี่นี่นี่
อ่าจ่ายหนึ่ง gauge
อ่าสมมติ gauge มีหลาย gauge แล้วกันอ่ะใส่หนึ่ง gauge ใส่มา
ปึ๊บ
ลง drop นี่ drop อยู่นี่ชี้ให้ดูแล้ว
อ่าลง drop
ปุ๊บอันนี้เข้ามาบอกว่า คาร์ดอะไรก็ได้เข้ามาแค่นี้เอง
อ่าเอาคาร์ดอะไรแปะเข้ามาใช่ครับ
เข้ามาแบบนี้ ง่ายๆโอเคนะ ไปแล้วครับเดี๋ยวไปเจอขีดหน้าขีดหน้าอธิบายคาร์ดอีกอีกรอบหนึ่งไม่เป็นไรเผื่อใครดูคลิปเดียว
ครับ
ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ